คือจริงๆแล้วเนี่ยพี่ งานด้านการเกษตรที่ทำอยู่เนี่ยนะฮะเอ่อแต่เดิมเนี่ย มันก็ทำงานกับ ชุมชนของเกษตรกรรมในชนบทนะฮะเป็นหลักแล้วตอนหลังๆนี้ก็เริ่ม คือตัวมูลนิธิเองก็ขยับ งานที่จะดูเรื่อง City Farm นะฮะแล้วก็เริ่มที่กรุงเทพเนี่ย เพิ่งเพิ่งเริ่มได้สักปีสองปีเนี่ยค่ะที่จะลองขยับดูว่า อันเนื่องจากวิกฤตอาหารเนี่ยที่มันจะมี ปัญหามากขึ้นมากขึ้นในอนาคตเนี่ย คือคนชนบทก็จะเผชิญกับปัญหาแบบหนึ่ง คนเมืองก็จะมีปัญหากับเรื่องวิกฤตอาหารอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะลอง ลองดูว่าเอ๊ะถ้าคนเมืองจะหันมา แก้ปัญหาเรื่องภาวะเรื่องอาหารเนี่ย แล้วก็มีวิถีที่ อยู่กับการเกษตรอาจจะไม่เรียกเป็นเกษตรนะอาจจะปลูกผักเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะฮะเออจะเป็นไปได้หรือเปล่าก็เลยคิด คิดทำเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะเหมือนกับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วคนเมืองเนี่ย ถ้าเขา คิดที่จะ ส่วนหนึ่งก็คือ มีส่วนในการที่จะ แก้ปัญหาเรื่องวิกฤตอาหารได้ด้วยตัวเองนะคะ นี่ถ้าทำยังไงคนเมืองถึงจะเข้าใจเรื่องนี้เราจะลุกขึ้นมามีบทบาท ก็ลองกำลังคิดว่ากำลังเรียนรู้ว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงถึงจะร่วมกัน ในการแก้วิกฤตอาหารกับอีกอันนึงก็คือ คืองานในชนบทตอนนี้เนี่ยชนบทก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แล้วก็ชุมชนในชนบทเองก็ดิ้นรน อ่าหมายถึงว่าภาคเกษตรเองก็ดิ้นรนอยู่ค่อนข้างสูงเนี่ยนะฮะ เอ่อวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปการแม้ว่าจะอยู่ในชนบทแต่การบริโภคก็เป็นแบบเมืองเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ นี้พอเวลาพูดเรื่องวิกฤตอาหารก็เกี่ยวข้องกับการบริโภคด้วยการผลิตด้วยเงี้ย ก็อยากจะเรียนรู้ว่าเอ๊ะถ้าในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสังคม เปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจอะไรที่มันมันเยอะมากระยะหลังเนี่ย แล้วมันรวดเร็วมันคล้ายๆว่า มากระทำกับวิถีชีวิตของคนทุกคน นะฮะ เอ่อ มันจะมีทางเลือกอะไรที่ที่เขาจะ เผชิญกับเรื่องวิกฤตอาหารและจะแก้ปัญหาอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เลยก็เลยคิดคิดว่าเออน่าจะลองทำเรื่องเกี่ยวกับเกษตรใน เอ่อเรื่องการปลูกผักในเมืองนะคะยังไม่ถึงขั้นเป็นเกษตรในเมือง แล้วตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับกำลังเรียนรู้อยู่ว่าจะยังไงนะฮะแต่ในชนบทเราก็ทำ อยู่เรื่องเกี่ยวกับพันธุกรรมพื้นบ้าน ทำเรื่องเกษตรยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแรกๆเนี่ยพี่ไม่ได้ทำเรื่องเกษตร ก็ทำเรื่องการพัฒนาชนบทเป็นหลัก ทีนี้ความรับรู้เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาชนบทเนี่ยมันก็รับรู้มาเรื่อยๆตามที่เราเข้าไปสัมผัสแล้วก็ตามที่เราเข้าไปเรียนรู้ว่าเอ๊ะจริงๆชนบท น่าจะไปทางไหนยังไงอะไรเงี้ยในยุคนั้นนะคะ แล้วตอนหลังก็เลยติดพัน ก็ทำงานเรื่องเกี่ยวกับ การพัฒนาชนบทแล้วก็ไปทำเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรซึ่งจริงๆตอนแรกๆที่เข้าไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรให้ได้มากหรอกค่ะไปไปเรียนรู้มากกว่าเพราะสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่มันเจอของจริงไม่อาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยุคนั้นก็เป็นยุคที่ การพัฒนามันยังไม่เร่งเร้ามากเหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมฮะ คือเวลาเข้าไปอยู่กับชุมชนเนี่ยอันนึงก็คือความมีน้ำใจของเขาอะนะฮะ ซึ่ง เวลาเข้าไปแล้วแล้วรู้จักกันเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะ คล้ายๆกับว่าเออ เราอยู่แล้วก็เหมือนกับเออช่วยกันไปช่วยกันมาอะไรแบบนี้ค่ะเราก็อาจจะเป็นอันแรกที่เรารู้สึกว่า เออก็ น่าอยู่การ พูดคุย กับ ชาวบ้านกับเกษตรกรชุมชนเนี่ย ถ้าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ ช่วยทำให้อะไรต่อมีอะไรเออมันมีการพัฒนามากขึ้นการพัฒนานี่หมายไม่ได้หมายความว่าเขา เอ่อชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นทันทีแต่เหมือนเหมือนกับว่าเอออย่างน้อยๆเนี่ยชุมชนก็มีการ เอ่อเหมือน เขาก็มีวิธีคิดของเขาแล้วเราเองก็แลกเปลี่ยนเราก็ก็คิดจากเขาแล้วก็มาดูด้วยกัน ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ ค่อนข้างจะสร้างเหมือนกับว่าทำงานร่วมกับ กลุ่มเกษตรกรนะฮะแม้ว่ามูลนิธิจะไม่ได้ลงหลังคือตัวบทบาทของมูลนิธิไม่ได้ลงไปทำโดยตรง แต่กลุ่มองค์กรที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย เราก็พบว่า เอ่อเขาคือเราไม่ได้จะเป็นคนบอกว่าเขาควรจะทำอะไรอะแต่ลองให้เขา คิดขึ้นมาแล้วเราก็เน้นเรื่องทำยังไงจะทำให้ เอ่อสิ่งที่ชาวบ้านคิดเนี่ยมันสามารถจะพัฒนาไปได้ ความจริงตอนนี้เนี่ยมันมีหน่วยงานเยอะมากแล้วก็ เพราะว่าประเทศกำลังจะเปิด คือตอนนี้ทุกวันจะได้ยินเรื่องอาเซียน เปิด เอ่อออกไปข้างนอกก็คนที่จะได้รับผลกระทบคือเกษตรกรในชุมชน ทีนี้เวลาถามว่าหน่วยงานไหนที่ควรจะได้ความร่วมมือ พี่กลับคิดว่าถ้า ชาวบ้านชุมชนเนี่ยเขาได้เข้ามามีส่วนในการพูดบ้างว่าเขาอยากจะพัฒนา ไอ้การค้าหรือความสัมพันธ์ในกับประเทศในอาเซียนยังไงเนี่ย อาจจะ อาจจะดีมากกว่าคือยิ่งเห็นนานวันมากเนี่ยนะพี่ก็คิดว่า สังคมมันมีความคิดอยู่ไม่กี่ชุด แม้ว่าเราจะพูดมันเยอะแยะหลากหลายนะแต่ถ้าวิเคราะห์แล้วมันก็มีความคิดอยู่ไม่กี่ชุดนะ แล้วก็ การทำงานนี่ก็คือการต่อสู้ทางความคิดที่ที่ทำยังไงจะทำให้ เอ่อ คล้ายๆกับ การพัฒนาหรือว่าการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้ามันมีผลประโยชน์กับคนเล็กคนน้อยมากที่สุดเนี่ย พี่คิดว่าอันเนี้ย เหมือนกับได้ข้อสรุปว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่วิธีคิดในการมองไม่ว่าจะเป็นวิธีคิดของ โครงสร้างในทางนโยบายวิธีคิดของ ชาวบ้านวิธีคิดของเราหรือว่าของกลุ่มคนในสังคมเนี่ยนะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ ที่อาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือวิถีชีวิตที่พี่ก็ไม่ได้ต้องขวนขวายหาเงิน มากมายอะไรแบบนี้ก็แค่ดำรงชีวิตได้ แล้วก็ไม่ต้องคาดหวัง กับอนาคตของตัวเองมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะพี่คิดว่าอันนี้เป็นความสุข อย่างมากแล้ว แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบ อาจจะงานไม่มาก เราก็อาจจะมีความสุขกับการที่เราได้ค่อยๆทำงานไปหรือว่า เอ่อเห็นงานสำเร็จออกมาเป็นชิ้นๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องทำงานเหมือนกับงานงานเขียนออกมา บ้างแล้วก็ เอ่อ เพราะว่างานของมูลนิธิก็คืองานช่วย งานทางวิชาการหรือว่าทำให้เกิด ความรู้อะไรต่อมีอะไรเนี่ยค่ะ นี่เขียนงานเขียนก็จะมีอยู่เรื่อยๆต้องเขียนเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย คือพี่ไม่ได้เขียนเฉพาะเรื่องเกษตรนะ <laughs> ถ้าไปเขียนเรื่องงานศึกษาบางชิ้นนี่ก็ชัดเจนว่าเราเสนอเราเราเป็นงานของมูลนิธิที่จะนำเสนอกับสาธารณะ ผ่านเว็บไซต์บ้างผ่านเวทีวิชาการที่เราจะจัดอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเรื่องงานศึกษาเรื่องตัวชี้วัดความมั่นคงทางอาหารที่ เอ่อเราทำร่วมกับสช อย่างเงี้ยกับหน่วยงานหลายๆหน่วยงาน หลายมูลนิธิอะไรเงี้ยค่ะกับ กับชุมชนอย่างเงี้ยก็จะมีงานออกมาเพิ่งก็เสร็จไป เมื่อไม่นานอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อปีที่แล้วแต่ว่าบางทีเราก็จะมีงานเขียนที่ ที่พอเราไปเกี่ยวข้องกับใครแล้วก็จะมีอ g e n d a ร่วมกันเนี้ยก็ทำงานเขียนออกมา
อื
ปัญหาของพี่คือพี่อาจจะเขียนได้ไม่เร็ว ก็เลยจะต้องแบบ นั่งทำอารมณ์ <laughs> สร้างบรรยากาศให้กับตัวเองให้เข้าใจกับเรื่องราวที่จะเขียนมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือพี่ก็ต้องการรายได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นแบบว่าจำเป็นต้องเป็นเยอะ เพราะว่าวิถีชีวิตพี่ก็ไม่ได้ พี่ก็ไม่ได้ต้องแต่งตัวมากอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ก็มีแต่ค่าอาหารแล้วก็บ้านก็ผ่อนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ ไม่ได้ต้องดิ้นรนอะไรมากแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะต้องจำเป็นต้องเป็นต้องใช้ใช่ไหมฮะ แต่ของพี่อาจจะผ่านวัยนั้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นวัยที่มันคล้อยแล้วอะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะ ก็มีความสุขกับวิถี ที่เป็นอยู่แล้วก็ ถ้าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้เราก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นใช่ไหมฮะ ปัญหาในการทำงานก็อาจจะ เอ่อ คือเนื่องจากองค์กรเป็นองค์กรเล็กๆอะค่ะ เราก็ไม่ได้มีเอ่อบุคลากรมากในการทำงานแต่ละเรื่องอะไรเงี้ย แล้วก็ ทำไปด้วยเราก็ หารายได้ให้กับองค์กรเพื่อที่จะทำงานไปข้างหน้าได้นะฮะ พี่คิดว่า อันนี้ก็อาจจะเป็น คือทำให้การทำงานมัน เหมือนกับว่าเราเองเราก็บุคลากรน้อยไอ้สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้น มันก็อาจจะยังไม่บรรลุผล แต่ส่วนหนึ่งก็เราก็ใช้วิธีการในการจัดปรับให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำได้อะ พี่คิดว่าหรือไม่ก็คิดอะไรที่มัน เอ่อเป็นจริงมากขึ้น หรือว่า อาจมีบางคนบอกให้เลิกทำในเรื่องที่ไม่ไม่ <laughs> ไม่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ย จริงๆปัญหามันก็แก้ไปเรื่อยๆ แก้ไปตามที่ ที่มันเจออุปสรรคทีไรเราก็แก้อันนั้นไปนะคะ